ค่ะทุกคนหอมมากเลย นี่แหละนะคะเขาถึงบอกว่าทุเรียนระยะดอกหอม หอมจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็พามาชมดอกทุเรียนในสวนของเรานะคะ ทุเรียนของเราอยู่ในช่วงระยะดอกหอมนะคะ เดินผ่านต้นนี้หอมมากนะคะ อีกสักประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็คาดว่าจะบานแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เรา <laughs> จะประสบความสำเร็จในการทำลูกหรือเปล่านะคะ นี่เราไม่ได้แต่งกิ่งแต่งอันนี้อะไรเลย เราไม่ได้แต่งใบแขนงออกเลย <laughs> แต่สังเกตเห็นว่ามี เพลี้ยนะคะ เพลี้ยมาเกาะ เดี๋ยว เราคงต้องใช้น้ำส้มควันไม้มาฉีดนะคะ ไม่รู้ว่า จะช่วยได้มากได้น้อยขนาดไหนนะคะ ทุเรียนเป็นอะไรที่เรียนไม่จบจริงๆนะคะ นี่นะคะ ดอกทุเรียนในสวนของเรานะคะ พันหมอนทองนะคะ หอมหอมอยากให้มาดมความหอมด้วยกันจังเลยค่ะทุกคนหอมมากเลย นี่แหละนะคะเขาถึงบอกว่าทุเรียนระยะดอกหอม หอมจริงๆนะคะ ก็ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ รอให้ดอกบานผสมเกสรเสร็จก่อน ถึงจะเริ่ม <laughs> มาแต่ง ออกสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ใช้เกสรผสมกันก่อน นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และก็มาลุ้นนะคะ ทุเรียนไปกับเรากันนะคะ นู่นขึ้นไปข้างบนนะคะ ดอก ก็ปีนี้ก็ดกกว่าปีที่แล้วนะคะ ดอกนะคะ ปีนี้ก็ดกกว่าปีที่แล้วอยู่ ปีที่แล้วก็ไม่ได้กินหรอก ออกลูกมาเท่ากำปั้นก็ร่วงหมด เพราะว่า เราทำไม่เป็นเรียนไม่จบค่ะ เรียนไม่จบปีนี้ก็เอาใหม่นะคะ ปีนี้ก็ทำใหม่ แต่ต้นไหนที่ติดลูกก็ติดนะคะ ก็ได้ขายต้นละ เป็นหมื่นกับเขาอยู่นะ นี่ดูสิเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย กลีบแตกอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี้เราก็ มาให้น้ำ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ๆที่เขาทำทุเรียนที่เป็นเซียนพี่ๆแนะนำว่าให้ ลดน้ำจาก ที่เราเคยลดปกตินะคะช่วงทุเรียนดอกหอมนะคะให้ลดน้ำเพื่อที่ว่าจะไม่ให้ดอกทุเรียนบานกลางเกินไปนะคะให้เกสรตัวผู้กับตัวเมียอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ